ต้นเล็กๆ แต่พลังยิ่งใหญ่ แค่วันละหนึ่งช็อตเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนระบบในร่างกายของคุณได้ ต้นอ่อนข้าวสาลีหรือวีทกราสเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฟู้ดที่มาแรง เพราะอุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์สูงมากๆ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด มีเอนไซม์ธรรมชาติที่ช่วยล้างสารพิษในตับและระบบย่อยอาหารได้ดี และยังช่วยลดความเป็นกรดในร่างกาย ปรับสมดุล pH ให้กลับมาเป็นด่าง อุดมไปด้วยวิตามิน A C E และรวมแร่ธาตุต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ เช่น แมกนีเซียม สังกะสี และธาตุเหล็ก แค่ดื่มวีทกราสสดๆ หนึ่งช็อตตอนเช้าก็ปลุกพลัง ล้างของเสียและเติมสารอาหารในเซลล์ได้เลยค่ะ ลองเติมพลังเขียวๆ ให้กับร่างกายคุณทุกเช้า แล้วคุณจะรู้ว่าความสดชื่นมาจากภายใน มันรู้สึกได้อย่างไร ถ้าเพื่อนๆ ชอบเรื่องสุขภาพดีจากธรรมชาติ ฝากกดติดตามไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ